ลูกช้างค่ะ ลูกช้างอุดร ลูกสาวช้างอุดรตัวนี้ออกมาคือพ่อเลยค่ะ ก็คือไหล่ยกสูงเหมือนพ่อเลย ไหล่ยกสูง ไหล่สูงกว่าท้ายนิดหน่อย สำหรับลูกสาวช้างอุดรตัวนี้ แม่เล่ากับสูง148สำหรับเราที่มีงบประมาณจำกัด เราเล่นประมาณนี้พอค่ะ ถือว่ามาดีอยู่ ปี7เดือนสูง137 138แข้งขากะคุยมาแข้งขาเราค่ะ ลำตัวยาว กับบ้านกะ แล้วก็หน้าตาได้พ่อมากเลยสำหรับลูกสาวช้างอุดรตัวนี้ <laughs> มีลูกสาวช้างอุดร2ตัวค่ะดำ1ตัวก็คือน้องช้างเทพี และน้องช้างมณีสีเผือกค่ะ ตอนนี้ท้องแล้วช้างมณี แล้วก็มีลูกสาวบิ๊กเบิร์ดอยู่2ตัว ตัวนี้ก็คือน้องพิมชนก พิมชนก ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดกับแม่พิมยาดาอายุ2ปีละ ส่วนสูงก็140และอีกตัวหนึ่งก็คือน้องหงฟ้าค่ะ น้องหงฟ้าที่หันหลังมานี่ หงฟ้าลูกสาวบิ๊กเบิร์ดอันนี้ติดตามมาตั้งแต่ยังน้อยๆพุ่นค่ะ พิมพ์เดียวกันกับน้องพิมพ์ชนกเลยค่ะ ออกมาพิมพ์เดียวกันเลย ตอนนี้น้องได้อายุ15เดือนค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่131 132ลำตัวยาวมาก หน้าตาทรงเขา มาพิมพ์เดียวกันกับน้องพิมพ์ชนกเลย แต่น้องหงฟ้านี่ทรงแบบลอยทรงลอยกว่าน้องพิมพ์ชนกอยู่ค่ะ ถ้าเทียบอายุใส่กันในช่วงที่อายุซ้ำกันนะคะ แข้งขาเพิ่นทรงลอยกว่าอยู่ เนี่ย ชื่นชอบความมีลำตัวที่ยาวของเขา อาจารย์เน่งบอกว่าถ้าจะเลือกแม่พันธุ์ที่ให้ลูกออกมาแล้วไม่ผิดไม่เพี้ยนนะคะ ก็ต้องหาแม่ที่ลำตัวยาวๆแบบนี้ ลำตัวยาว กระดูกสันหลังแข็งนะคะ ให้ลูกไม่ค่อยพลาด ลูกช้างอุดร2แม่ ลูกบิ๊กเบิร์ด2แม่ค่ะอยู่นี่ พิมพ์อย่าทำน้องพิมพ์ไม่เอาปกหมักเผากว้างๆ <laughs> พิมพ์ไม่ทำน้องเด้อลูกเด้อ นานใครขโมยกินหญ้า มีความต้องการอยากขโมย ฮ้อนติลูก ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ช้าง ช้าง อย่าเฮ็ดน้องช้าง พิมพ์อย่าทำน้อง เหยียบเสือกน้องนำหน้านะพิมพ์ ช้างอย่าทำน้องเด้อ ไผชนหมู่เก่งๆนี่แม่ตัดปลายเขาเด้อ หยุด ช้าง ออกจากหม่องนี้แน่นะ ไป อย่าเหยียบเชือกกัน น้องช้างเทพีลูกสาวช้างอุดรค่ะ แม่นี้หน้าตาลำตัวออกมาเหมือนพ่อมาก ไหล่ยกสูงเหมือนพ่อ แข้งขามาดี หันหน้ามาเร็วช้าง ช้างเทพี ช้างสวย ช้างสวย เชิดดีค่ะ ลูกสาวช้างนี่เชิดดีค่ะ ลำตัวก็ดีด้วย ให้ดูไปทีละตัวทีละตัวเลยค่ะ <laughs> ร้อนเหรอลูก บ่ฮ้อนดอก อีกตัวหนึ่งคือน้องหงฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็คือลูกสาวบิ๊กเบิร์ดอีกตัวนะคะ เป็นน้องใหม่ มาพิมพ์เดียวกันกับน้องพิมพ์ชนก ลำตัวยาวค่ะ กระดูกสันหลังแข็ง หน้าสวย อัตลักษณ์ชัดเจน ไปเร็วเดินลูกเดินไปเดิน น้องหงฟ้าเนี่ยอายุ 15 เดือนนะคะ ตอนนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 131 132 แล้วมาพิมพ์เดียวกันกับน้องพิมพ์ชนกเลยค่ะ แข้งขามาดี แต่สีทรงลอยกว่าน้องพิมพ์ชนก ลอยนี่หมายถึงว่าช่วงขาจะยาวกว่าช่วงลำตัวนะคะ พัฒนาการมาดีนะคะ นี่คือน้องหงฟ้าของเรา สมาชิกใหม่